3 สิ่งทำให้ผู้ชายหยุดหัวใจไว้ที่คุณตลอดกาล คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้ชายไม่สนใจคุณ ไม่โรแมนติก ไม่ให้ความรักเหมือนเดิม ทั้งที่คุณก็เป็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่มีเสน่ห์และ perfect ทุกๆด้าน ใครๆก็อยากได้มาครอบครอง แต่ไม่ได้รับความสนใจจากผู้ชายของคุณ อะไรทำให้เขาไม่ต้องการคุณ อะไรทำให้เขาไม่อยากอยู่ใกล้คุณ และไม่อยากทำให้คุณรู้สึกดีมีความสุขในสิ่งที่คุณต้องการคะ อาจจะเป็นเพราะคุณเอาแต่เรียกร้อง ว่าคุณต้องการความรักความโรแมนติก และความสนใจจากเขาแทนการทำตัวให้น่าดึงดูด ผู้ชายไม่ชอบการเรียกร้องค่ะ นั่นจะทำให้เขายิ่งถอยออกห่างจากคุณ จงเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ที่ไม่เรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมาทำตัวให้น่าดึงดูดแทนนะคะ ด้วย3วิธีในคลิปนี้ และจะทำให้เขากลับมา in love กับคุณอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ วิธีที่1ทำให้เขาชอบคุณ ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงสวยเซ็กซี่และเก่ง แต่สิ่งที่ผู้ชายชอบมากกว่า ก็คือผู้หญิงที่ทำให้เขาสบายใจ เบาใจและรู้สึกผ่อนคลายค่ะ เช่นผู้หญิงที่มีความฉลาดทางอารมณ์ รู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไร พูดอะไร รู้ว่าอะไรควรและไม่ควร ควบคุมอารมณ์ได้ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล เอาใจเขามาใส่ใจเรา และเป็นคนที่มีความคิดด้านบวก นิสัยเหล่านี้คือนิสัยของผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง คือผู้หญิงที่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยดีพอ มีค่าพอ มีคุณค่าพอ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้อยู่กับเธอ เธอจึงผ่อนคลาย ไม่เครียด ไม่กังวล และทำให้ผู้ชายที่อยู่ใกล้เธอเนี่ยไม่เครียด ไม่กังวลอีกด้วยค่ะ วิธีที่2ทำให้เขาคิดถึงคุณค่ะ ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงที่ทำตัวติดเขาตลอดเวลา ไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ทำตัวเหมือนขาดเขาไม่ได้ เขาจะไม่แม้แต่คิดถึงและเห็นคุณค่าคุณ และคิดว่าคุณไม่มีทางไปไหนได้ คุณเป็นของตายสำหรับเขา จึงไม่แปลกเลยที่เขาจะทำตัวไม่โรแมนติกกับคุณค่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องใช้เวลากับชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณชอบ ความฝันของคุณ และเป้าหมายของคุณค่ะ ไม่อยู่ใกล้เขามากเกินไป ไม่โทรหาเขาบ่อยจนเกินไป ถ้าไม่ได้มีธุระสำคัญอะไร ไม่ส่งข้อความหาเขาทั้งวัน เพราะคุณจะยุ่งอยู่กับงานและเป้าหมายของคุณค่ะ คุณจะโฟกัสสิ่งที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จ จนคุณมีเวลาให้เขาน้อยลง แล้วผู้ชายของคุณน่ะจะต้องตื่นเต้นมากๆ ถ้าเขาจะได้เจอคุณ เขาจะให้ความสนใจกับคุณมากขึ้นค่ะ วิธีที่3ทำให้เขาต้องการคุณมากขึ้น ใช่ค่ะ คุณต้องการความรักความสนใจและความโรแมนติกจากผู้ชายของคุณ แต่คุณจะไม่เรียกร้องจากเขา คุณจะได้สิ่งนั้นจากการที่คุณทำตัวเองให้มีค่า ด้วยการเห็นคุณค่าในตัวเอง มั่นใจในตัวเองว่าคุณมีดีมีค่า พัฒนาตัวเองให้เป็นผู้หญิงในฝันของคุณค่ะ และก็ช่วยไม่ได้ หากคุณจะกลายเป็นผู้หญิงในฝันของผู้ชาย คุณจะไม่แคร์ว่าเขาต้องการคุณไหม แต่คุณจะทำให้เขาต้องการคุณ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพื่อเขา แต่คุณจะทำทุกอย่างเพื่อตัวของคุณเอง วิธีที่จะดึงดูดให้ผู้ชายตกหลุมรักและอยากทำสิ่งดีๆเพื่อคุณ คือให้คุณรักตัวเองมากกว่ารักเขา นี่แหละจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดตลอดกาล ถ้าใครอยากรู้วิธีหว่านเสน่ห์ให้ผู้ชายตกหลุมรักให้ผู้ชายคลั่งรัก ทำให้ผู้ชายกลับมาให้ความสนใจกับคุณ ความโรแมนติกกับคุณมากกว่านี้ โค้ชอภิสแนะนำ อีบุ๊ก Crazy Love วิธีทำให้ผู้ชายคลั่งรักและยอมสยบหัวใจไว้ที่คุณคนเดียวเท่านั้นตลอดไป อีบุ๊กเล่มนี้โค้ชตั้งใจมากเลยที่จะรวบรวมวิธีทำให้คนรักของคุณตกหลุมรัก ซึ่งเป็นวิธีที่ work มากๆเลย ผู้หญิงที่ happy ในความรักใช้วิธีนี้ และโค้ชอภิสก็ใช้วิธีนี้เช่นกันค่ะ และได้มัดรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจพิมพ์สนใจ Crazy Love และคุณจะได้รับราคาพิเศษ 699 จนถึงวันที่ 31 มีนานี้เท่านั้นนะคะ เป็นผู้หญิงมีเสน่ห์เลอค่า คุณเป็นได้มากกว่าที่คุณคิด หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้ทุกคนได้รู้ รักทุกคนนะคะ โค้ชอภิส